อันนี้น่าจะต้องเร่งอ่าเลือกเร่งให้โลโบเลยนะครับ โลโบกด skill สองไปลดเกจเป็นยังไงบ้าง ติดหมดนะครับผม
โอ้โห
อ่าแล้วก็ได้กด skill สามต่อโอ้โต้ไปไม่ติดนะครับริวปันอีกทีนึงครึ่งหลอดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ซีวาร่าก็จะได้กด skill สาม
โอ้โห
เข้า combo เต็มเต็ม
ไปแล้วครึ่งหลอดแล้วนะฮะสตาร์ทไปที่โลโบฮะเขาเรียกฟอร์สนะพี่เราเราเรียกผิดนะเขาเรียกฟอร์สนะเขาเรียกฟอร์สนะ
อ่าได้อยู่นะฮะ อ่าได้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  อ่าก็ตายไปหนึ่งแล้วฮะ จะกลับมาได้ไหม น่าจะยากมากนะครับ
สองยังไม่มานะเธอนี้ skill สองจะมาแล้วนะฮะแล้วก็ฮิวไปแล้วหนึ่งที ขอเสริมหน่อยว่าไอตระกูลของเอ่อมายามายากรเนี่ยนะฮะหลังจากปรับ
ครับ
skill หนึ่ง
ผม
แต่ว่ามันรีติดหรือเปล่านี่อีกเรื่องนะพี่
ครับ
บางเกมตัวแม่งไม่มี resist เลยก็รีไม่ติดนะ
อ่านั่นแหละฮะรีติดครับผมรอบนี้
เท่าที่ผมลองเล่นเอ่อการที่มี resist ติดไว้กับไม่มี resist อะการที่มี resist ติดไว้มันมันกันได้เยอะกว่าจริงๆนะ
ก็แล้วแต่ว่าฝั่งตรงข้ามทำแม่นมาเท่าไหร่
ใช่ เอาละฮะต้องเข้าแวม ไม่ติดโอ้โห
ไม่ติดโอ้โหอ่า
อยากให้ติดแค่อันเดียว
แล้ว
อยากให้ติดแค่อันเดียวก็คืออันนั้น
<laughs> เออ
แต่มันไม่มานะฮะ
โอ้โหไปกลับเยอะมากนะฮะอ่าติดแล้วติดแล้วแต่มาติดอะไรตอนนี้มันจะไปทันอะไร
อ๋อ มันมันไม่มี Impact เท่าไหร่สำหรับติดตอนนี้แต่ก็ยังไม่แน่นะ
อ่าต้องพยายามเต็มที่นะครับ
อ่ายังไม่แน่ยังไม่แน่
อ่า
โอ้โห อันนี้แน่นะฮะ
<laughs>
แน่เลยก้มลงไปเมื่อกี้และลมจะเอ็กหรือเปล่าไม่นะฮะโอ้แต่
เออ ไม่ต้องแล้วครับ ก็ต้องกดสามไปอยู่ดีเพราะว่าจะได้เอาบัฟเพิ่มนะฮะ ทีนี้ก็ปั่นกลับมา โอ้โหแล้วไม่คลีเลยทำให้ไม่สามารถแทรกได้นะครับ
ไม่แทรกครับผม
โอ้
เนี่ยฮะตัวที่หยิบมาแล้วเป็น Impact เลยนะ
ใช่ฮิวใส่ artifact เน้นมานี่ฮิวทีละแปดพันกว่า
โอ้โหฮิวทอนะพี่นะ
ใช่ครับผม
คิวสองเลยไหมฮะใส่ผู้กันลม
อันนี้น่าสองเอาตายก่อนนะฮะ
ตายไหม
เก้าพันห้า
โอ้โหตายนะฮะ
เยอะมากๆนะครับ
อย่างที่บอกนะฮะก็คือเลือก Artifact Add Damage ตาม เอช พี
โอ้ไม่ด้วยนะครับ
โอ้โหไม่เข้าริวครับผม
กะเอาตายเลยช็อตนี้ทำ damage ได้ แล้วกดไปเลย
ก็เอาต้องต้องเอา damage แล้วฮะ
ได้ฮิวด้วยนะฮะฮิวขึ้นมาหมื่นสามทุบเข้าไปได้สี่พันแปด
น่าจะต้องเลือกวางไปที่ ลมแสงหรือเปล่า
ดีเคมืดนะฮะ
ดีเคมืดครับผม
กด skill สองมาโอลิเวอร์ตายปั่นไปอีกทีนึงอุ้ยติด
โอ้ยเอาละฮะ
stun ด้วย เป็นทางฝั่งคุณเมฆกลับมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อย่างที่บอกเมื่อกี้ถ้าเราเขาเลือกที่จะเข้าไปที่ริวนะพี่นะ น่าจะได้ออกสองตัว
ครับเขาพยายามจะเก็บเซนิเซกให้ได้ครับแต่ว่ามันมันไม่พอที่จะเก็บได้
อืม ใช่ครับผมแต่ว่าเอ่อในการที่เขาไม่มีผู้กันลมแล้วเนี่ย
นะครับ
การที่ทีนีแซกอยู่เฉยๆระเบิดเนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่ได้แบบแรงถึงขนาดจะพอได้แล้วแต่ริวเนี่ย
โอ้แล้ว stun ไปอีกทีหนึ่งฮะ
เนี่ยฮะ
โอ้ stun อีกแล้วอ่า
เรียบร้อยครับผมก็เป็นคุณเมฆนะ
ออกไฟไวมากเลยนะ อืมเอาละครับ
เพ เขาน่าจะเล่นบ่อยมากครับ
ครับ แล้วก็กด
นะ
skill ติดไป ไม่สนใจครับ อัดเข้าไปเลย
วางค่าเอาไฟเลยเหรอ
อ่า มันตายได้เลยครับเวลาแม็กเข้าแล้ว
ใช่ไหม
แล้วก็ติด stun ไปด้วยนะครับ
อือ
ที่ชิซุกะนะฮะ
โอ้น่าจะ
ในจังหวะนี้ก็ลุ้น stun
หมดหรือเปล่า
โอ้โห stun ธาตุไฟก็ติด
เอาไปตันหรือเปล่าไม่ตันแล้วก็
โอ้โห ไม่ตันก็ไม่เป็นไรกดสองได้เลย
หมดอยู่ดีครับผม
หมดดง
เนี่ยฮะแม็กซิมิเลียน
อืม ครับผม
ใครเปิดได้ท่าแสงก็ไม่ต้องเสียใจครับผมท่ามือมันเก่งกว่าแค่นั้นเอง <laughs> ทีมงานครับขอท่าแสง
<laughs> ใบเปลี่ยนธาตุ
เก่งๆเหมือนตัวนี้ได้ไหมครับ <laughs>
นะฮะ แต่ว่ามันจะนิดนึงคือเดี๋ยวนี้มันไอตัว passive มันเป็นแบบกึ่งล้างเยอะ ทีนี้ฟิตมันจะยิงไม่ทันฮะ มันยิงตัวหนึ่งมันต้องไปยิงอีกตัวด้วย
ใช่ครับ
อ่า แต่ถ้ามันเอ็กไปยิงทันก็ อีกเรื่องหนึ่งเลย
<laughs> ก็ชิบหายครับผมนะฮะ
<laughs>
นั่นแหละครับแล้วก็โดนธาตุลมสตันไปนะฮะ
นั่นแหละครับ stun ไป
<laughs> ไม่ซ้ำกันด้วยนะ
ใช่ครับ
เออเล่นมันไม่ซ้ำกันเลยนะครับ
อ้าว แล้วก็ stun กลับไปอีก เอาแล้วครับ
ผมเคยเจอไอ้เจ๊เกียวเนี่ย เปิดกอแตกเองแล้วยิงเองหมื่นสองอ่ะ
อ่า แต่ยกนี้จะมีอยู่นิดนึง คือโดเคบีทุกครั้งที่มันล้างอ่ะ ผู้น้ำก็จะทำงานนะ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าเคาน์เตอร์กันไปกันมานะครับ สนุก
อ่าฮะ
อันนี้ทำไงฮะ เลือกยิงไปที่นานะ แต่ไม่ติดแล้วเอ็กอย่างที่พูดจริง
โอ้โหไม่ติดแล้วเอาแล้วครับผม
เรียบร้อยฮะ
อารมณ์ก่อนเลยไหม
<laughs> ผมตบปากตัวเองหน่อยแล้วกัน
เออ
อืม
โอ้ยแต่ไม่มี skill
เอาเอ็กกับ อืม
เอาละถ้า X มาอีกทีหนึ่งก็จะสามารถฮิวมาขึ้นมาด้วยนะครับ
อ่าครับ สตันไปที่ผู้นะฮะ
นะฮะ จิ้มไป
โอ้
โอ้โห
โห ผมขอโทษ
เอาละครับผม
อ่า
หลายๆคนน่าจะเคยโดนมาเหมือนกันหมดในจังหวะนี้นะฮะ ที่สำคัญคือผู้การลมเนี่ย skill ยังไม่มาด้วยนะ
ครับ
อืมถ้า skill มามันยังสามารถพลิกได้นะเนี่ยถ้าใบไปที่อ่านานะแล้วผู้การลมมี skill อย่างเงี้ย
ครับ
มันยังพอเก็บได้แต่อันนี้ skill ไม่มา
ไม่ทันแล้วฮะ
ไม่น่าทันนะครับ เรียบร้อยครับผมก็
เอาละครับ มาถึงก็โดนลบทับก่อนเหมือนเดิมนะครับ
โอ้โหโต้ไม่ถึง
เอาละครับ
เก็บขึ้นมาไม่ทันนะฮะ
แล้วทุบมาเป็นยังไง ติดอีฟิตมืดเรียบร้อยครับ แล้วก็ตัวที่สองไม่เข้าออไฟนะฮะ ก็เลยไม่ติดนะครับ โรยไปก็ยังไม่ติดออไฟ แต่ว่าน่าจะหมดดง
หายหมดอยู่ดีครับ
น่าจะหมดดงฮะ
เนี่ยมันต้องเป็นสามในเมให้มันเด้งให้ทันอ่ะ
แต่ตอนนี้คือมันติดสตันนะ มันทำไม่ได้ฮะ ทั้งพี่แม็กทั้งเคียวก็ออกอีกรอบหนึ่ง หมดดงของแท้
เนี่ยครับ
อ่า
<laughs> พออีฟินมือเอาไม่อยู่ครับ
ครับ
เออดูแล้วสนุกดี
แก้เกมกันไปมาได้ดีสนุกครับ
เออสนุก อ่าฮะ เดี๋ยวเกียวจะขั้นนะครับ
โอ้โห
จังหวะนี้แหละฮะ
ใหญ่มาก
โอ้โห นี่เขาเรียกว่า
อืม
Impact ที่สูงมากนะฮะโอ้โหโอ้โห
ครับผมโอ้โห
โอ้โห ไม่ทันเลย โอ้โห ไม่ทันเลย สามทีติดแป้ง
<laughs> พลิกไปพลิกมา ถือว่าสมดุล
อ่า
ถือว่าสมดุลครับผม
เกมทำมาได้ดีแล้วนะครับ
ครับผม อ่าอีฟิตยิง
อืม
ยิง อ่า
เออ ยิงม้านั่นแหละฮะ
อ่า แต่ตอนนี้ผู้ก็ตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อย่า X อ่า ยังอยู่นะครับ ก็แตกแล้วนะฮะ
อันนี้ปั่นจะอันตรายมากเลยนะฮะเนี่ย
โดนได้นะเนี่ย นั่นนะฮะจริงๆ
นั่นไง เตือนแล้ว
จริงๆนะ อ้าว ไม่เป็นไรครับผม
อันนี้ต้องยิง ดี เค แล้วลุ้นปาฏิหาริย์
อืม ดี เค จะไม่ได้เข้า turn ตลอดไปนะ ดี เค จะอยู่อย่างนั้นนะฮะ ตอนนี้
ริวริวจะรอสองเทิร์นไหวไหม
ม้าจะยิงได้แล้วนะฮะ
มานี่แปลงได้เลยนะครับ
แปลงได้แล้วครับ ไปไม่ stun นะฮะ
ตัวนี้ใส่สวิปครับ
อ๋อ ใส่สวิปแล้วฮะอ่าแล้วฮะ
ครับผม เรียบร้อยครับผม ติดม้าไปสองเกมเรียบร้อย อือหือ
เพื่อโอ้โห นะฮะโหสองสอง
อ่าน้ำอยู่ว่าน้ำมัน โอ้โหแล้วมันเร็วอะไรขนาดนี้
อ่า อ่า
มาปุ๊บกลางก่อนเลยฮะ
เอาละฮะ เปิดมาสะท้อนหน่อย
อ่า
ปับปับปับ ครึ่งหลอดครับผม
โอ้โหครึ่งหลอด อ่า แล้วลูด อ่า ทีเนี้ยเราจะสนอย่างเดียวเลยว่า เนี่ย หลังจากนี้ โอรีเลยครับผม โอติด อี เอ็กซ์ มาไม่ค่อยอยากได้ แต่ก็ต้องรีไปเลย
โอ้อาจจะดีนะพี่อีเอ็กซ์
แล้วก็ จังหวะนี้
เมื่อกี้
ตันไม่สำคัญนะเดี๋ยววามันจะล้างเนี่ยฮะ
เป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับ
แล้วปั่นเข้าไปอีกทีนึงฮะ เรียกว่าเข้าคอมโบตายจบ
โอ้โหตายไม่ไหวครับผม
ครับ อืม ก็ต้องบอกว่าตะกี้ X สำคัญ ถ้าจะดูว่าใช้ดวงหน่อยเนี่ย แล้วอย่างมอนที่มีอยู่แล้ว อย่าง
อืม
อย่างเกียวเนี่ย ก็ยังพอแบบลุ้นไปกด skill สองใช่ไหมฮะ
นะ อ่าเกียว
นิดนึงนิดนึง แต่ก็ถ้าไม่ติด stun มาทางวิโอเล่เขาก็ไม่สนใจ
ใช่ครับ โอ้
ขามา